จะเห็นได้ว่าวัตถุที่อยู่ในของเหลวจะมีแรงพยุงมากระทำต่อวัตถุ ซึ่งค่าที่อ่านได้เนี่ยมาจากเครื่องชั่งสปริงก็คือตัวนี้สองตัวนี้ เนื่องจากแรงดันจากของเหลวกระทำกับวัตถุในส่วนที่จม จึงทำให้เมื่อชั่งวัตถุในของเหลวจะมีน้ำหนักน้อยกว่าเมื่อชั่งอยู่ในอากาศ ตัวอย่างอย่างเช่น ชั่งวัตถุในอากาศได้ ยี่สิบ นิวตัน เมื่อนำวัตถุไปชั่งในน้ำ หนึ่ง ปริมาตร หนึ่ง ลิตร วัตถุจะมีน้ำหนักลดลงเหลือ สิบห้า นิวตัน และปริมาตรน้ำในบีกเกอร์ใหญ่เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นและล้นออกมายังบีกเกอร์เล็กนี้ได้ ศูนย์จุดห้า ลิตร หากพิจารณาวัตถุที่อยู่นิ่งในน้ำจะพิจารณาตามสูตรของกฎนิวตันก็คือแรงลัพธ์ที่กระทำกับวัตถุจะมีค่าเท่ากับศูนย์ จะได้ว่าแรงพยุงจะได้เท่ากับน้ำหนักของวัตถุที่อยู่ที่ชั่งในอากาศลบกับน้ำหนักของวัตถุที่ชั่งในของเหลว มีนักปราชญ์คนหนึ่งเป็นชาวกรีกชื่ออะคิมิดิสศึกษาเกี่ยวกับขนาดของแรงที่กระทำต่อวัตถุ ซึ่งจมอยู่ในของเหลวแล้วสามารถสรุปหลักการได้ก็คือน้ำหนักของวัตถุที่หายไปเมื่อชั่งในของเหลวจะเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่ปริมาตรเท่ากับปริมาตรวัตถุส่วนที่จม จึงแสดงให้เห็นว่าขนาดของแรงพยุงจะเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่ถูกวัตถุแทนที่ จึงสรุปสูตรได้ว่า เอฟ บี เท่ากับ โร วี จี เอฟ บี ก็คือตัวนี้ โดยที่ เอฟ บี ที่ห้อย B เนื่องจากย่อมาจากคำว่า buoyant force หรือว่าแรงพยุง เอฟ บี คือขนาดของแรงพยุงมีหน่วยเป็นนิวตัน ตัวโรหรือว่าความหนาแน่นของของเหลวมีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร V คือปริมาตรของของเหลวที่ถูกแทนที่มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร G คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ตัวอย่างของเรื่องแรงพยุงนะคะ เหล็กลูกหนึ่งเมื่อชั่งกับเครื่องสปริงในอากาศมีน้ำหนัก เก้าจุดแปด นิวตัน ถ้านำลูกเหล็กไปชั่งขณะจุ่มน้ำ เครื่องชั่งสปริงอ่านค่าได้ หกจุดสอง นิวตัน ความหนาแน่นของน้ำเท่ากับ หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ข้อหนึ่งเขาถามว่าจงหาแรงพยุงที่กระทำต่อลูกเหล็กนี้ จงหาแรงพยุง เพราะฉะนั้นสูตรของแรงพยุงเขาให้มาก็คือ เหล็กลูกหนึ่ง ที่ชั่งในอากาศมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด นิวตัน และก็เครื่องชั่งสปริงอ่านค่าได้เมื่อลูกเหล็กนำไปจุ่มน้ำ เครื่องชั่งสปริงอ่านค่าได้ หกจุดสอง นิวตัน เพราะฉะนั้น แรงพยุง ที่ให้มาก็คือสูตร นี้ เขาให้หาแรงพยุงสูตรนี้ ก็คือ แรงพยุง เท่ากับ น้ำหนักของวัตถุ ที่ชั่งในอากาศ ถ้าลบ น้ำหนักของวัตถุ ที่ชั่งในของเหลว อ่ะแทนค่า น้ำหนักของวัตถุที่ชั่งในอากาศก็คือ อันนี้ เก้าจุดแปด นิวตัน ลบกับน้ำหนักของวัตถุที่ชั่งในของเหลว จุ่มน้ำ ลูกเหล็ก ไปชั่งขณะจุ่มน้ำ หกจุดสอง นิวตัน ลบกันแล้วได้ สามจุดหก นิวตัน จบข้อหนึ่งละ ข้อสอง จงหาปริมาตรของลูกเหล็ก ปริมาตร อ่ะ ไอ้นี่ไม่มีปริมาตรบอกสูตรนี้ เพราะฉะนั้นใช้สูตรนี้เนื่องจาก เขาให้หาปริมาตร เอฟ บี สูตรก็คือ เอฟ บี เท่ากับ rho วี จี เอฟ บี คือ ขนาดของแรงพยุง ขนาดของแรงพยุงเรารู้แล้ว ตัวโร เขาให้มาความหนาแน่น กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ตัว V ก็คือ ปริมาตรของของเหลว เรายังไม่รู้โจทย์ให้หา ตัว G ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของของของโลก มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง บอกอย่างที่บอกคือความแรงของของเหลวค่า G คือค่าคงที่ เพราะฉะนั้นรู้แล้ว เอฟ บี เท่ากับ สามจุดหก นิวตัน ตัวโรรู้และความหนาแน่นเท่ากับ หนึ่งคูณสิบยกกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร m กำลังสาม ตัว V เขาให้หา ตัว G เป็นค่าคงที่ก็คือ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เพราะฉะนั้นแทนค่าคือ เอฟ บี สามจุดหก เท่ากับตัวโรคือหนึ่งคูณสิบยกกำลังสาม ตัว V ติดเอาไว้เขาให้หา ตัว G คือสิบเมตรต่อวินาทีกำลังสอง สิบนี้ก็ได้ ย้ายข้างกึกกึกกึกก็จะได้ V เท่ากับ สามจุดหก คูณสิบยกกำลังลบสี่ เมตรกำลังสาม